เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เราจะมาขี่ม้ากันนะครับผม ใน Roblox แต่ว่าพอผมเข้ามาเนี่ยสิ่งแรกที่ผมสงสัยก่อนเลยนะ ทำไมถึงมีหน้าไม้ นะ คือผมก็ยังไม่ได้ลองเล่นหรอก เป็นว่าไป อุ้ยมีแอนิเมชันด้วย ผมสงสัยมากเลยว่าหน้าไม้เนี่ยมีไว้ทำอะไร หรือว่ามันเอาไว้ทำแบบนี้ ไม่โดนเลย หรือว่ายิงกันไม่ได้ อุ้ยยิงกันได้ยิงกันได้ โอ้โห ขี่ม้าข้ามผาก็ยากอยู่แล้วนะครับยังจะมี ใช้หน้าไม้ไล่ยิงกันอีก แหม่ นิดเดียวครับนัดเดียว สั้น โอเค ไปเลยครับ วิ่งผ่าน เอ้าแล้วทำไมนี้ไม่แต่ม้าไม่มีคนขี่เลย เอ้ยทำไมมันง่ายจัง ดูมันไม่มีอะไรท้าทายเลยโอ้มันน่าจะยากแค่ตรงที่ว่ามีคนไล่ยิงกันได้นี่นะครับแต่ว่าตอนนี้ เราอยู่คนเดียว เราก็ วิ่งขึ้นสบายๆเลย โอ้มันง่ายเกินไปหรือเปล่าเนี่ยมัน ทางวิ่งตั้งกว้างนะครับวิ่งไปยาวๆเลยไม่ต้องกลัวตก อันนี้คืออะไรเอ่ย โอ้มีหลาย world ซะด้วย เดี๋ยวเราวิ่งไปเรื่อยๆก่อนครับ ค่อยดูว่าแต่ละ world มีอะไรบ้าง ไม่มีใครให้ยิงเลยอะ ผมอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้อะตรงเนี้ย คนมาได้ถึงแค่แรกๆเองแล้วก็ ตายกันหมดนั่นอะไรใครยืนอยู่ ยิงได้ปะ เอ้าได้ด้วย แต่ว่าเลือดเขาไม่ลดนะครับเลือดเราลดแต่มา เรายิงคนไม่ได้ อุ้ยอันนี้ ปึ๊บ เหมือนจะต้องค่อยๆ ไม่ค่อยโอเคเราเร่ง speed ได้อยู่ครับ ปึ๊บ โอเคเริ่มแล้วครับ เริ่มต้องระวังนิดนึงละ ดูจากท่าทาง อุ๊ยอะไรอะพายุทราย ม้าคงจะไม่โดนพัดใช่ไหม น่าจะไม่มีหรอกมั้ง ม้าลมอะไรจะแรงขนาดนั้นพัดม้าปิว ยิงยาวครับ ยังไม่มีอะไรอุ้ยเกือบตก คันตาพอดีเมื่อกี้ โอ้ยอย่าบอกนะว่าฝุ่นในเกมนี่เข้าตาในชีวิตจริงเลยเนี่ยโอ้โห เฮ้ยกระโดดโอเค กระโดด สบายสบายครับสบายสบายมันไกลจังสบายสบาย อันนี้ทำไมมันไกลจัง โอเคครับเรามาถึงตรงนี้ละ ชิวๆครับ อุ้ยอุ้ยทำไมมันไกลจังเลยเนี่ย ฮึบอุ้ยอุ้ยโอ้ยเกือบโอ้โอ้โอ้ใจเย็นเจ้าม้า เอา โอเค ต้องรักษา top speed ไว้ครับรู้สึกว่าทางมันเริ่มจะ ค่อนข้างอันตรายแล้ว ฮึบ อุ้ยมันไกลมากเลยนะเนี่ยถ้าโดดก่อนนิดเดียวนี่ตกเลย วิ่งไปยาวๆครับ ซิกแซกซิกแซก ปึ๊บปึ๊บโอ้โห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 เกือบตก ซิกแซกซิกแซกมา ตรงยาว อุ้ยอุ้ยมันไกลมากเลยกระโดดแต่ละที ผมละเสียวตกอุ้ยโอ้โหเมื่อกี้ เกือบ ปึ๊บ โอเค เมื่อกี้นึกว่าไปโอ้โหหัน แป๊บเดียวนึกว่าจะตกซะแล้วทำไมทุกคนอยู่แต่จุดเริ่มต้นกันหมดเลยว่าจะหาไล่ยิงคนทำไมไม่มีเลย โอ้โหน่าเสียใจจัง ปึ๊บ สะพานไม่น่าจะมีอะไรปึ๊บ ปึ๊บ แล้วไอ้รูปปั้นตรงนี้มันมีจริงปะเนี่ยผมยังไม่เห็นจะเห็นสักอันวิ่งไปครับ เอ้ยข้างหน้าอะไรอะ checkpoint เหรอ ไม่ใช่หรอกน่าจะให้โดดข้าม ปึ๊บ ต้องยิงออกเหรอมันโดดไม่พ้นนะเนี่ย โอ้ มันยิงออกได้ไหม ดึงไม่ได้เฮียต้องโดดข้ามเอา ไม่เป็นไรครับโดดข้ามมันก็ชิวๆข้ามไป ปึ๊บ อ่ะ เข้าถ้ำ ถ้ำอะไรเอ่ยข้างใน เอ้า มันตันนี่ แล้วโอ้ย ฮะ ทะลุออกมาเฉยเลย อุ้ยเอ้า อ๋อโหลด map โอเคเมื่อกี้น่าจะโหลด map นะครับ เอ้าไม่ใช่ world เหรอมันเป็นเส้นทางเดียวกันเหรอ โอ้โหอย่างนี้ก็ วิ่งเอาจบเลยครับแป๊บเดียว ผมนึกว่าเป็นแบบ ทางขนาดนี้ไปต่อเป็น world เป็น world ไปเรื่อยๆ แต่ว่าไม่ใช่อุ๊ยโห เอ้ามาครับลงเลยเนี่ยโอ้ยมาใจใจ โอ้โห วิ่งเป็นหมาดินมังกรเลยเมื่อกี้อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย โอ้เดี๋ยวมันอ๊อฟผมขอซื้อม้าตัวใหม่ราคาเท่าไหร่ 5,000เลยเหรอแพงจัง 20,000โอ้นี่ก็พวก Robux คงไม่ซื้อหรอก 3,000นี่ไงมันต่างกับม้าตัวเดิมเรายังไงดูหน่อย ไวขึ้นนิดหน่อยมันไวขึ้น2เองอะแล้วม้าทองเท่าไหร่ ผมเก็บซื้อม้าทองดีกว่า ต่างกันนิดเดียวเอง เรา warp โอเค ไปกันเลยลูกพ่อ แก้มือหน่อยเมื่อกี้มัน เผลอเหยียบลาวานะสิ ตายเลยเดี๋ยวต้องค่อยๆนะครับตรงนี้เพราะมัน ฮึบ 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 ฮึบโอเค เอาใจเย็นใจโอ้ยมาเนี่ย วิ่ง คือวิ่งแบบว่า ขับที่ทางค่อนข้างยากนิดหน่อยเอ้า มันทำไมมันไวจังแป๊บเดียวก็ไอ้นี่ละ เดี๋ยวโอ้ยเกือบตาย บังคับยากเหลือเกิน ฮึบ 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 อ๋อชนอะไรอ่ะไม่เห็นชนอะไรเลย ฮึบ วันนี้ถล่มปะ โอ้ว่าแล้วโอ้โห อย่าไปเกรงกลัวครับวิโอ้ยโอ้โหมันไวอยู่นะ คือ โอเค โอเค อันนี้ มันโดนไม่ถึงตายครับแต่ว่าเจ็บหนัก มันไม่เหมือนลาวาเพราะมันเหมือนต้นไม้มากกว่า อันนี้อะไร ไม่รู้อ่ะอุ้ยน่าจะหินหล่นเหมือนเดิม ต้องกระโดดเอามัน ล่วงเอ๊ะจริงๆผมว่าตกไปก็น่าจะโดดขึ้นมาโอ้ย ลาวาลาวา ปึ๊บ อ่ะน่าจะเปลี่ยน map แล้ว น่าจะเป็น map snow แล้วมั้ง นี่ไง snowy โอ้ยมันชน ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้โห อ่ะน้ำแข็งมีลื่นไหม ไม่มีลื่นเป็นม้าที่สุดยอดมากครับเรียกว่า เกือกแข็งอุ๊ยเอ้าทำไมมันเด้งอย่างนี้โอ้โอ้โอ้ อึบเอ้า ล่วงซะงั้น โอ้ยเอาละครับมันเริ่มมีความยากเล็กน้อย อย่าตกอย่าตก โอ้ยมันรู้ว่าทางโค้งมันทำอะไรเราไม่ได้ละตอนนี้มันเล่นทางแคบแล้วโอเค เร่ง speed เต็มที่ ทำไมต้นไม้ลอยอย่างนั้น อันนี้อุ๊ยโห อดเอ้า <laughs> เดี๋ยวเราข้ามยังไงอะเมื่อกี้โอเคผมซื้อม้าใหม่ก่อน เงินครบละเป็น Golden Horse โอเค เดี๋ยวเราวาร์ปไปที่นี้ก่อน อ่ะ Golden Horse วิ่งเร็วขึ้น ทำไมมันตัวเล็กลงปะเนี่ย แล้วนี่จะไปยังไงอ่ะ มันไม่เห็นจะไปได้เลยเพราะว่าตรงเล็กๆกันเหยียบไม่ได้หรือว่าต้อง เหยียบไอ้ยาวๆเหรอที่มันยื่นออกมา ตรงนี้เหรอ ไม่ได้มันต้องวิ่งทีเดียวเลยอ่ะ โอ้โห มามันจะไปแก้มือกันอีกครั้ง ทีเดียว อุ๊ย ได้อยู่ ต้องทีเดียว โอ้ มันต้องอัปเกรดนะ ถ้าเป็นตัวเก่าว่าไม่ถึงเลยนะเนี่ย โอ้อันนี้ เดี๋ยวก่อนนะ ผมต้อง ฮึบ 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 อุ้ยเกือบ ฮึบ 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 ไป ถ้าไม่ใช่ม้าตัวนี้น่าจะไม่ได้นะครับ ผมว่า speed มันไม่พออะไอตัวแรกอะ โอเค แต่มันอ้าว ยังไม่ตายเหรอ โอเค เอ้าโหไม่ตายเลยตัวแตกเลย <laughs> อ่ะ มาแก้มืออีกครั้ง น่าจะต้องเหยียบบนนี้ โอเค เมื่อกี้ไม่ได้เหยียบบนนี้ไง คือเราวิ่งทะลุไปเลยอะ ก็เลยเรียบร้อยเลย กับดักคนรีบครับ โอ้ ปึ๊บ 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 ไอแบบเนี้ยสบายครับ แต่แบบจะอุ้ย map โหลดไม่ทัน เมื่อกี้ เกือบโดดผิดแล้ว ปึ๊บ เดี๋ยวมันเร็วเกิน มันเร็วเกิน มัน เอ้ย จะถึง map ต่อไปแล้วนี่ หรือเปล่า ถ้าตกตอนนี้มัน โอ้ยโอ้ย จะมาชนเลยตรงนี้เล่า โอ้โห เอ้า มันจะเบรกทำไมเนี่ย โอ้โห เต็ม speed เลยครับ สะพานอีกแล้ว โอเค น่าจะข้าม map แล้ว เรียบร้อย map สุดท้ายครับ อีกนิดเดียว ชึบ เป็นโลก Roblox ถ้าแล้วก็น่าจะมีอะไร น่าจะแค่ทางยิงยาว เฮ้ย อะไรมีภูเขาไฟตรงนั้นด้วย คืออะไรอ่ะ มันเป็น obby แยกเลย ปึ๊บ โอ้ ง่ายๆ แบบนี้มันเป็นอะไรเนี่ย เดี๋ยวคืออะไรอ่ะ ไปทางไหนอ่ะ ทางนั้นเหรอ ผมไปทางไหนเนี่ย ผมต้องไปทางไหนอ่ะ ทางอันนี้แล้วก็โดดปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปอย่างนี้เหรอ รู้ใช่หรือเปล่าครับ ลองดูก่อน ปึ๊บ หรือว่าลงน้ำ ลง <laughs> แล้วป้ายบอกทางมันก็ ไม่ค่อยจะชัดเจนสักเท่าไหร่เลยด้วย โอ้ย เอ้า โอ้น่าจะโอ้ <laughs> น่าจะต้องลงน้ำเลยโอเค ไปโอเค นี่ก็ไปเลย ปึ๊บ ปึ๊บ อ๋อเราก็มาจบตรงนี้เหมือนกันนี่นะ นึกว่าแยกกันมาโอ้ย มันเล็กอะเดี๋ยวแป๊บนึงผมผ่อน speed ก่อน คือมันทางมันแคบแล้วมันต้องเลี้ยวด้วยนะมันจะไปไม่ได้ ค่อยๆโอ้ยค่อยๆค่อยๆโอ้โหเกือบ มันจะแหกโค้งเอานะครับถ้าไวเกิน อันนี้กระโดดหรือเปล่ากระโดดเกือบไปแล้ว โอเคอันนี้น่าจะห้ามตก เหมือนเดิมไม่มีอะไร ไปครับปึ๊บ โหถ้าโดนนี่อุ้ยอย่า ตายแล้วบ่นะเมื่อกี้ หรือเลื่อนรถเฉยๆมันจะไม่โดนนะเมื่อกี้ โชคดีมาก ไม่โดนได้ยังไง <laughs> จะถึงแล้วครับอีกนิดเดียว โอเค ไป ปึ๊บ ปึ๊บข้างหน้าคือเส้นชัยหรือเปล่า ข้างหน้าที่เราเห็นนั้น ไปเลย อะไรอ่ะเป็นถนนเหรอ โอเคโอ้ยตกก็ตายเลยเหมือนกัน เดี๋ยวนี้ใจเย็นก่อน มัน โอเค อันนี้ไม่ต้องรีบครับใจเย็น ทางแคบ ทางแคบทางแคบ อันนี้ไปทางไหนเนี่ย โอ้ ฮึบ ฮึบ อุ้ย โอ้โอ้โอ้จะหยุดทำไมเล่า โอ้โห ฮึบโอเค ไปครับ น่าจะเส้นชัยละ ไปเลยไม่มีอะไรมาขวางเราได้ เรียบร้อยครับถึงเส้นชัยแล้ว เย่ 3,500บอกเลยว่า easy ครับผม อุ๊ย ลากของอะไรด้วยคืออะไรอ่ะ เอ้า โดนส่งกลับมานี่เลยโอ้โอ้ยอะไรเนี่ยผมจมอยู่ในบ้านอ๋อ แล้วผมลงจากม้าได้ไหม ลงจากม้าไม่ได้ด้วยเหรอ โอเค โอ <laughs> เคครับสำหรับวันนี้นะผมคงต้องขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์และก็กด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจในการให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ